สาวมิว นิษฐาใส่เสื้อผ้าเก่าของสามี เก็บเงินไว้ให้ลูกค่ะ ขอใส่เสื้อผ้าสามีไปก่อนนะ โซเชียลชื่นชมสาวมิวคุณแม่สุดประหยัดไม่ซื้อใหม่แม้จะรวยค่ะ อีกไม่กี่เดือนเนี่ยเจอกันแล้วแน่นอนละค่ะสำหรับสาวมิว นิษฐานางเอกดังที่ตอนนี้ตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้ว สามีไฮโซเซนก็ทั้งรักทั้งเห่อลูกเป็นพิเศษ ดูแลภรรยาดีจริงๆแล้วค่ะ ชนิดที่ว่ายุงไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอมกันทีเดียว ล่าสุดคุณแม่ป้ายแดงเผยภาพขึ้นมาหน่อยๆค่ะ เพราะว่ามีเด็กหญิงตัวน้อยๆอยู่คนหนึ่งพร้อมกับแคปชั่นว่า มิโลเซฟ มิโล selfie with หนูตัวใหญ่แล้วค่ะ แฮชแท็ก หก ม้านงานนี้เนี่ยทั้งเพื่อนๆและแฟนๆที่ติดตาม ต่างก็มาส่งกำลังใจกันเพียบเลย คุณแม่นั้นจะน่ารักขนาดไหนมาชมภาพกันค่ะ